สวัสดีครับทุกคนคลิปนี้มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Optra นะครับ Optra หนึ่งจุดหก LT นะครับนี่ครับเราจะมาทำอะไรกันนะครับเราจะไปเปลี่ยนถุงมือเบรกกันครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการถอดกันเลยครับก็คือเชฟโรเล็กนะครับรุ่นนี้เลยนะครับรุ่นนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการถอดกันครับทุกคนไปครับไปดูกันครับ ก่อนอื่นเราก็มาถอดน็อต ตะปูเกลียวตัวนี้ก่อนนะครับ ข้างขวาหนึ่งตัว ข้างตัวนะครับถอดออก ถอดออกก่อนครับ แล้วก็ กระดกขึ้นนะครับแล้วก็ยกออกนะครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ก็ถอดน็อตแบบนี้เลยครับถอดแบบนี้เลยแบบง่ายๆเลยใช่ไหมครับไม่ยากเลยใช่ไหมครับ น้อง Optra หนึ่งจุดหก นะครับ LT นะครับ เกียร์ออโต้นะครับท่านผู้ชมเราจะมาเปลี่ยนถุงมือเบรกกันครับ เรายกนี่ขึ้นนะครับกระดกตูดขึ้นนะครับกระดกตูดขึ้นแล้วดึงนิดหนึ่งครับแล้วก็ เดี๋ยวเอาเบรกมือลงหน่อย ก่อนนะครับ ถ้าคาเบรกมือเบรกมือลงหน่อยแล้วก็ ค่อยๆเอาออกครับ ออกนะครับโอเคเดี๋ยวผมเอาออกก่อนนะครับมันถ่ายลำบากนะครับถ่ายคนเดียวด้วยนะครับ พอเรากระดกขึ้นแล้วก็จะเห็นน็อตแบบนี้นะครับน็อตที่ยึดกับ ถุงมือเบรกนะครับ แบบนี้เลยครับเห็นครับ มันว้าวมากๆเลยครับเรานะถ้าดีถ้าเราออกไม่ได้เราก็ไขน็อต สกรูที่ยึดกับถุงมือเบรกออกก่อนก็ได้ครับทุกคนแบบนี้เลยนะครับ เข้าไปดูใกล้ๆเลยนี่ครับ กระดกแล้วก็พยายามไขออกให้ได้นะครับทุกคน นี่ครับ ถ่ายคนเดียวทำคนเดียวก็จะลำบากหน่อยครับแต่อยากให้เห็นกันชัดๆเลยครับ นี่ครับกระดกขึ้นแบบนี้เลยครับ โอเคมาถึงขั้นตอนนี้แล้วให้เราขยับขยับนะครับขยับขยับถ้าเราไม่ถอดน็อตออก แล้วก็ขยับขยับครับขยับขยับมันก็จะหลุดอย่างนี้นะครับทุกคนนี่ครับหลุดแล้วครับนี่ครับหลุดออกมาแล้วนะครับเราก็จะเปลี่ยนมือเบรกตรงนี้ได้แล้วนะครับโอเคครับเราก็ยกออกมาเราก็ยกออกมาจากในรถแล้วครับก็มีลักษณะลักษณะเป็นแบบแบบนี้เลยนะครับฝั่งที่เราถอดน็อตอยู่ตรงนู้นครับนี่ครับที่มีรูอยู่นะครับซ้ายขวาเลยนะครับซ้ายขวาเลยแค่น็อตสองตัวเองนะครับแล้วก็กระดกกระดกเนี่ยครับแล้วก็ค่อยๆค่อยเอาออกนะครับเพราะว่ามันจะฟิตที่ถุงมือเบรกนะครับเราต้องเคลียร์ให้ดีนะครับถ้าเราไม่อยากถอดน็อตสองตัวนี้นะครับสองตัวนี้เราก็ต้องค่อยๆเอาออกนะครับเอาแล้วแต่สะดวกก็แล้วกันครับเห็นเพื่อนๆถามกันเข้ามาเยอะว่าถอดแบบไหนนะครับ เคเดี๋ยวเราจะถอดถุงมือถุงมือเบรกออกกันครับถุงมือเบรกนี่ออกโอเคครับถอดออกเลยครับขั้นตอนนี้เราจะเอาถุงมือเบรกออกได้เราก็ต้องไขน็อตนี่ครับกี่ตัวหนึ่งสองสามสี่สี่ตัวนี้ครับไขออกมาให้หมดเลยครับเป็นเป็นน็อตเกลียวนะครับเป็นน็อตเกลียวนะนี่ครับหนึ่งตัวถอดออกมาให้หมดครับมันเป็นตัวล็อกถุงมือเบรกเฉยๆนะครับคลิปนี้เราก็มาทำวิธีการถอดเบรกน้อง Optra Chevrolet กันนะครับคนใช้กันเยอะนะครับรุ่นนี้นะครับใช้กันเยอะมากนะครับแล้วก็อะไหล่เยอะมากด้วยครับทุกคนนี่ครับน็อตที่ถอดออกมาได้เป็นแบบนี้ครับแล้วก็ยกขึ้นมาเลยครับเชง ออกมาเป็นลักษณะแบบนี้เลยครับโอ้โหมันเน่ามากๆเลยครับทุกคนเพราะว่าหนังหมดสภาพนะครับหนังหมดอายุการใช้งานแล้วครับเดี๋ยวเราจะไปสั่งร้านเย็บนะครับเนื่องจากเราไม่ได้สั่งใน Lazada นะครับใน Lazada Shopee ก็มีนะครับทุกคนไปสั่งกันได้นะครับแต่ครั้งนี้ผมจะเย็บเองนะครับให้ช่างเย็บนะครับไม่ยากนะครับเดี๋ยวไปดูตอนเย็บเสร็จนะครับ ก็จะได้แบบนี้ครับทุกคนเราแกะลูกแม็กออกแล้วมาแล้วมันก็จะได้แบบนี้ครับได้แบบนี้ครับนี่หน้าตาเป็นแบบนี้เลยครับต่อไปเราก็จะไปเย็บกันครับนี่ได้แบบนี้เลยนะครับไม่ยากเลยใช่ไหมครับแกะลูกแม็กออกมาแบบ นี้นะครับ โอเค อ่านี่ครับ เราก็เอาหนังมาทาบหนังครับทำเองได้ไงทำได้ง่ายๆได้ที่บ้านครับโอเคแล้วก็ตัดตัดครับตัดตัดแล้วหนังสีดำนะครับหนัง พี วี ซี สีดำครับโอเคตัดออกมาเพราะว่าแล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเอามาทาบนั่นเองนะครับทุกคนนะครับ นี่ครับ ถึงมือช่างแล้วอะไรมันก็ง่ายครับทุกคนเราจะไปให้ช่างเย็บกันครับเดี๋ยวไปดูตอนเย็บ ถึงช่างแล้วทุกคนช่างกำลังเย็บให้ครับไม่ยากเลยใช่ไหมครับทุกคน มาถึงมือช่างแล้วทุกคนทำเองได้ที่บ้านง่ายๆครับเราก็เย็บเสร็จแล้วครับท่านผู้ชมเย็บเสร็จแล้วก็จะได้หน้าตาเป็นแบบนี้ก็ยิงแม็กเข้าไปเหมือนเดิมครับครับเราใส่ยางด้วยนะใส่ยางที่ตรงนี้ด้วยนะครับเพื่อที่จะได้รัดกับมือเบรกนะครับทุกคนนะครับนี่เสร็จเรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยครับหน้าตาเป็นแบบนี้เลยครับทุกคน เสร็จเรียบร้อยครับก็ได้หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับต่อไปประกอบที่ไปเราก็นำมาประกอบที่คอนโซลเลยครับคอนโซลมือเบรกกันเลยครับทุกคนแล้วก็ยึดน็อตเหมือนเดิมทุกประการเลยครับทุกคนสวยงามนะครับก็ออกมาเป็นหน้าตาอย่างนี้นะครับทำมาฝากสำหรับคนอยากทำนะครับนะครับหวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์นะครับ เดี๋ยวเราไปประกอบที่รถกันต่อครับนี่ครับหน้าตาก็เป็นอย่างนี้ครับทุกคนสวยงามเอาเรื่องอยู่นะครับถ้าต้องการได้สีก็ให้ช่างใส่ได้สีให้นะครับแต่นี่ผมเอาแบบเรียบๆง่ายๆสวยๆงามๆไปเลยครับโอ้เดี๋ยวไปประกอบที่รถกันครับไปดูความสวยงามอีกทีหนึ่งครับใส่ถุงมือเบรกเบรกมือเรียบร้อยแล้วนะครับเห็นไหมครับเรียบร้อยสวยงามเดี๋ยวเช็ดแว็กหน่อยครับเช็ดแว็กหน่อยนะครับเช็ดแว็กหน่อยนะครับสวยงามครับทุกคนนี่ครับเช็ดแว็กซี่หน่อยครับเงางามไปเลยครับทุกคนเห็นไหมถ้าชอบคลิปนี้นะครับที่เรานำเสนอก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งช่องเราด้วยครับขอบคุณครับจะมี คลิปดีๆสาระดีๆนำมานำเสนอกันอีกนะครับท่านผู้ชมนี่ครับเดี๋ยวลองปลดเบรกมือดูว้าวสุดยอดตรงนี้เราใส่ยางด้วยนะครับเพราะว่ามันจะได้รัดตรงข้อพอดีนะครับยางยืดนะครับทุกคนตรงนี้ ว้าวโอเคถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย